หลังนี้เป็นไงเหรอครับ <laughs> คิดแล้วโคตรตลกเลยคือหลังเนี้ยคืออยู่ดีป้าเก๋แกก็โทรมาหาโทรมาบอกว่าก๊อฟขายบ้านให้ป้าหน่อย ซึ่งเราก็รู้อยู่แล้วว่าบ้านป้าเก๋ค่อนข้างที่จะสวยเลย เราก็กะว่าป้าต้องขายแพงแน่ๆเลยก็เลยถามป้าขายเท่าไหร่เฮ้ยป้าขายแค่3 ล้าน เฮ้ยป้าขายบ้านแค่นี้เองเหรอราคาแค่นี้เองเหรอถามป้าไปป้าบอก อยากให้ลูกค้าเขาได้ของดี โอ้โห ฟังแล้วก็ รู้สึกแบบว่ารู้สึกว่าฟุกตั้งแต่ต้นเลยต้องบอกว่าหลังเนี้ยผมรู้สึกว่าแม่งโคตรฟุกอ่ะตั้งแต่ต้นเลยว่าได้บ้านที่สภาพดีราคา ก็ถูกด้วยถือว่าถูกกว่าท้องตลาดด้วยแล้วก็ตรงนั้นทำเลเนี่ยค่อนข้างที่จะโอเคเลยอ่ะก็คือโอกาสทางการขายสูงตั้งแต่เริ่มรับงานแล้วเราก็สบายใจแล้วคุยกับป้าเก๋สักพักหนึ่งแล้วป้าเก๋ก็ให้ไปทำการตลาดให้คือจริงหลังนี้ต้องบอกว่าผมไม่ได้กังวลอะไรเลยตั้งแต่ต้นเพราะว่า มันค่อนข้างที่จะโอเคตั้งแต่ต้นแล้ว ก็ทำอะไรไปไม่ได้มากครับก็ทำการตลาดปกติเลยเราทำคอนเทนต์ปกติเลย ได้ไปทำคอนเทนต์ได้สักประมาณ2 อาทิตย์ได้มั้งก็อยู่ดีป้าเก๋ก็โทรมา ก๊อฟ มีคนมาหาป้าที่บ้านเขาบอกว่าเขาดูในเพจมา เขาบอกว่าเอ้ยป้าให้ผมไปหาไหมถามป้างั้นเดี๋ยวผมไปหาดีไหมบอกอ๋อไม่ต้องก๊อฟเดี๋ยวปริ้นใบวางมัดจำมาให้ป้าหน่อยเดี๋ยวป้าเขาเซ็นเลยฮะเขาซื้อแล้วเหรอป้า เขาซื้อแล้ว โอ้ ผมนี่งงเลยเพราะไม่ได้ทำอะไรก็ ร่างใบวางมัดจำปริ้นให้ป้าก็จบแล้ว แล้วก็โชคดีของบ้านหลังนี้อีกหลังนึงก็คือผู้ซื้อเขา มาพร้อมกับนายหน้าเหมือนกันซึ่งนายหน้าเขาก็ค่อนข้าง take care ได้ดีเลยครับเป็นชื่อพี่แอนอยู่ปทุมก็ take care ดีเลยเขายื่นสินเชื่อทำทุกอย่างให้กับผู้ซื้อเลยตัวผมเอง ไม่ได้ทำอะไรเลยอยู่เฉยๆเลยแล้วก็จนถึงวันโอนพอวันโอนนายหน้าฝั่งนู้นเขาก็ take care ดีมาก ผมก็ไม่ได้ทำอะไรเลยบอกตรงว่าหลังนี้ โคตรฟลุกอ่ะไม่ได้ทำอะไรเลย <laughs>